อยากกินนั่นนั่นแหมดารานี้อยากกินอ่อมเพี้ยขมแหม ไม่ได้กินนานแล้วไม่เป็นไรหรอกพี่เจนกลับสารคาม จ้าลูกสาวนั่นแหละแม่ขนมเข่งไม่ต้องไปลบคลิปแล้วนะ เอารอระบบอย่างเดียวของแม่ขนมเข่งเพราะแม่ขนมเข่งเออยวนปหนึ่งปสองนี่แหละ ฝากฝากแล้วเนี่ย จับไม่จับมือกันกับอันกกสะแบงแล้วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบต้นอ๋อสิบเอ็ดต้น สวัสดีทุกคนในห้องด้วยนะคะคุณน้ำใจดาวแฟนเพจสวัสดีทุกคนในห้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆที่แวะมาทักทายแวะมาให้กำลังใจนะคะ ฮ้อนลูกฮูกวะอ๋อนั่นเบิ้งเพลง ไม่ต้องไม่ต้องไปลบคลิปแล้วนะคะ คนที่ผิดกฎข้อสองมีเยอะมาก เจนไม่อยากพูดเรื่องกฎเลยวันก่อนเจนประกอบมีอยู่สิบเอ็ดต้นนะคะที่บ้านแต่ที่สนามฟุตบอลมีมีเยอะอยู่ แต่มาเก็บไปดอก อยากได้กับมาเก็บเอาตัวดารานี้จันทสวัสดีปีใหม่นะทุกค่ะทุกคนขอให้ปีใหม่นี้ก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ รวยๆปังๆนะคะใครที่ผ่านแล้วก็ขอให้ได้เหรียญ น้องสาวพี่เจนเนี่ยนะ เย็นอยู่นะนครปฐมอ่ะ ยิ่งจะแบบ ยิ่งใกล้ปีใหม่ทำไมยิ่งร้อนขึ้นร้อนขึ้น มากๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ เจนก็จะเดินทางวันที่ ยี่สิบเก้าค่ะยี่สิบเก้าอาจจะยี่สิบแปดเย็นหรือยี่สิบเก้าเช้าเนี่ย คักแน่ คุณสุบินนันทาวิทยาคมเย็นนี้ได้อะไรทานครับผมไหมทุกคน เจนทำเพจบ้านไร่เจนกมลแต่เจนว่ามีเฟซส่วนตัวไอ้เฟซหลักคือหมามิเจนของเจนนั้นผ่านโฆษณา stream ไปแล้วแล้วทีนี้เจนก็โดนแดงแดงเรายังไม่โดนแล้วก็แล้วก็ลุยเพจไป ลุยเพจไปปุ๊บอ่าเพราะว่าเราเราตั้งเฟซหนึ่งเฟซใช่ไหมทุกคนหนึ่งเฟซเราสามารถตั้งเพจได้เป็นสิบดีไอ้อ้อมไงพะนะว่า ดารานี้ดารานี้น้องตีว่าไอ้อ้อมไงพะนะว่า ไปกะสิเงาอีกเลยเนาะไปแป๊บเดียวก็บ่อยากไปแม่ สวัสดีปีใหม่นะทุกค่ะทุกคนขอให้ปีใหม่นี้ก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ รวยๆปังๆนะคะใครที่ผ่านแล้วก็ขอให้ได้เหรียญถึงฝั่งถึง ถึงเส้นชัยเรารู้สึกว่าเพจอะจะหาลูกเรือยากยากนะคุณเอ็มแรกๆหาลูกเรือง่ายเนาะ เหมือน เอ ไอ เขาได้ อัน คุณทองแอนบอกว่าสวัสดีครับพี่กกสแบงพะนะ แล้วสมมติเป็นน้องเจ้าซะบอกคุณทองแอน น้องพึ่งก็งดไลฟ์สดมาจะจะหนึ่งเดือนแล้วมั้งเนี่ย ครึ่งเดือนแล้วมั้ง แม่ขนมเข่งได้ดูไหมที่เจนส่ง สวนทุเรียนบอกว่าเยี่ยมมากค่ะได้หลายเพจ เจนทำเอาสนุกค่ะอย่างเฟซอะเจนก็จะได้เพื่อนอีกกลุ่มนึงเรายังไม่โดนแล้วก็แล้วก็ลุยเพจไป ลุยเพจไปปุ๊บอ่าเพราะว่าเราเราตั้งเฟซหนึ่งเฟซใช่ไหมทุกคนหนึ่งเฟซเราสามารถตั้งเพจได้เป็นสิบวันวันที่สี่ตอนนี้เริ่มอากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วเริ่มร้อนแล้วค่ะ อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ ลูกยอดกดกดารณี เดี๋ยวจะส่งรูปให้ดารณีดู พี่เจนว่าเก็บได้เย็นอยู่นะนครปฐมอ่ะ ยิ่งจะแบบ ยิ่งใกล้ปีใหม่ทำไมยิ่งร้อนขึ้นร้อนขึ้น คุณกระแตพาไปสวัสดีค่ะ ดิไออ้อมไงพะนะว่า ดารานี้ดารานี้น้องตีว่าไออ้อมไงพะนะว่า ไปกะสิเงาอีกเลยเนาะเฮอไปแป๊บเดียวก็บ่อยากไปแม่ ตองสู้นะคะตองสู้แฟนเพจนะคะ แฟนเพจนะคะแฟนเพจ แฟนเพจหรือแฟน <coughs> โอ้ยสำลัก กินพริกแล้วสำลัก กกสะแบงบอกว่าสวัสดีจ้าย้วนปหนึ่งปสองนี่แหละ ฝากฝากแล้วเนี่ย จับไม่จับมือกันกับอันกกสะแบงแล้วใช่ไหม แล้วเจนเข้าไปในในของเฟซส่วนตัวเมื่อวานโอ้คนที่โดนในเฟซส่วนตัวเยอะมากเพื่อนๆเยอะมาก ต้นมาคุณเอ็มมะยมที่ มะยมที่บ้านดกมากมะยมดกมากค่ะ เก็บมะยมมานั่งกินแก้ง่วง ปีใหม่เราอยากแนะนำเพื่อนๆด้วยประสบการณ์เราที่เราเจอมาแล้วเราที่เราทำมาเพราะเจนทำมาทั้งหมดสี่เพจแล้วอะไรที่เจนผ่านมาเจนก็อยากจะแนะนำนั่นแหละพอแนะนำไป แล้วก็ ลูกยอดกดกดารณี เดี๋ยวจะส่งรูปให้ดารณีดู พี่เจนว่าเก็บได้นะพอบ้าได้เฮ็ด แซ่บปะ มีแต่ขนมเสร็จเป้าๆแหละไปให้กับมะเขือเทศอ่ะได้กินบ่น้องหมาแต่ละบ้านนี่แล้วสิเงียบสนิทเด้บัดนี้พ่อข่อยไล่สดปุ๊บ สิเริ่มร้องเพลงแล้วบัดที่ไหน ทักทายครับผมสวัสดีค่ะต้อง กำลังจะกินมะยมกินมะยมแก้ง่วง อืม แซ่บ แซ่บเหลือมือเหลืออ่ะแล้วมากินนี่มา โอ้ยสูกระเด็นเนาะ เออ <laughs> หอยเลยสดอยู่นะต้นมาคุณเอ็มมะยมที่ มะยมที่บ้านดกมาก มะยมดกมากค่ะ เก็บมะยมมานั่งกินแก้ง่วง ปีใหม่แล้วก็มีอยู่สิบเอ็ดต้นนะคะที่บ้านแต่ที่สนามฟุตบอลมีมีเยอะอยู่ แต่มาเก็บไปดอก อยากได้กับมาเก็บเอาตัวดารานี้จันทว่าจะใกล้ปีใหม่ยิ่งจะหนาวจะได้สัมผัสอากาศหนาวเลยไม่ได้สัมผัสเลยเนาะ ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ เอาอันอยู่สวนยางสวนยางอยู่ทางใต้พุ่นละ แล้วอันเปิดบ้านตอนนั้นทุ่มหนึ่งพร้อมกันกับแม่ขนมเข่งแหละ แล้วบอกเก่งๆ แม่เล็กก็น่าจะกลับหลังปีใหม่นู่นแหละใช่ไหมเดี๋ยวหลังปีใหม่เดี๋ยวเจนไปเที่ยวไปเที่ยวแพร่ไปเที่ยวเหนือ ไปเที่ยวเหนือเดี๋ยวแวะไปหาแม่เล็กกับพาคุณเอ็มดีจริงชาแนลบอก ค่ะเป็นกำลังใจให้คุณเอ็มเช่นกันนะคะ พอพอเจนใกล้จะถึงเป็นอย่างนี้ละเนาะ ซื้อแบบนี้หาบ่ได้แล้วแม่นบ่จ้าโอ้ยจะเป็นคนจังหวัดใดเฮ้ออันพี่น้อง เป็นเอกมาแล้วเห็นไหมเป็นแดงเป็นแดงๆขึ้นมาแล้วไหมเห็นไหมไปฟังคุณเอ็มไลฟ์สดทีไรคุณเอ็มนี่เพลินเพลิน ขอบคุณมากนะคะสวัสดีลุงผันฟันปลาด้วยนะคะขอบคุณเดินทางปลอดภัยนะคะขับรถเดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณมากๆที่แวะมาให้กำลังใจนะคะคุณเอม ขอบคุณมากนะคะที่แวะมาทักทายค่ะ คุณอุดดี้พีเคสวัสดีค่ะสวยน่ารักค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเอมค่ะคุณเอ็มก็น่ารักค่ะ คุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ แม่ขนมเข่งเวียงโกไสและสไตล์บอกสวัสดีแม่เล็กจ้าอุบลจ้าอ๋ออยู่อุบลบ่จ้า อย่างเพจเจนก็จะได้เพื่อนอีกกลุ่มนึงทำแล้วสนุก ทำแรกๆอะท้อนะทุกคนทำทำ สัญญาณเจนเริ่มเตือนมาแล้ว <laughs> สัญญาณเจนเริ่มเตือนเกณฑ์บอกไปกับปวดหัวเนาะพี่น้องเรื่องกฎเรื่องเกณฑ์นะ อุ้ยไม่ได้เจอกันนานมากเลยคุณสู้เว้ยสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีคุณสวนฟาร์มเห็ดวรพลนะคะ ฮอพุ่นเหลวดารานี้ป่ะนะฮอน้ำบ่ กกสแบงบอกว่าเลี้ยงคกนึงเราไล่ขึ้นรถเลยป่ะนะกกสแบงว่าฮอน้ำพุ่นแล้วป่ะนะ ที่จะครบอะไรจะครบแล้วเพื่อนจะครบไม่ใช่ว่าเราจะตั้งค่าได้ง่ายนะพอเราพอเราไปฟังงี้ปุ๊บเราเริ่มคิดแล้วเฮ้ยจริงเหรอเราก็เริ่มเครียดแล้ว หลังๆมาเจนก็เลยไม่ค่อยน้องเฮ็ดไปแล้วแต่เรามีเพื่อนหลายหลายหลายที่นะมวลดีได้พี่น้อง รอลูกสาวจ้าน้องเจนอ๋อใช่ไหมคะ ทำเพจหนึ่งเพจหนึ่งโดนอะไรนะ เขาเขาเอิญยังโดนจำกัดรายได้ โดนไปอีกเพจหนึ่งกระโดนไม่ไม่ก็เฮ็ดไปไม่ไม่เรื่อยๆหรอพี่ <coughs> โอ้ยสำลัก กินพริกแล้วสำลัก กกสะแบงบอกว่าสวัสดีจ้า คลิปคลิปหน่อไม้เจนอ่ะแสนกว่าแสนแตก ขับรถก่อนจ้าจุ๊บจุ๊บค่ะคุณเอมเดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็มีอยู่สิบเอ็ดต้นนะคะที่บ้านแต่ที่สนามฟุตบอลมีมีเยอะอยู่ แต่มาเก็บไปดอก อยากได้กับมาเก็บเอาตัวดารานี้จันทเจนมานะเดี๋ยวน้องอ้อมเขาบอกเขาจะเลี้ยงโต๊ะลาวนะว่าบื้อสะดอก เจนจะไลฟ์สดอีกสิบนาทีพอนะคะทุกคน อันนี้ก็ยี่สิบนาทีแล้ว มาทักทายให้หายคิดถึง ขอบคุณ คุณน้ำใจดาวอยู่จังหวัดไหนเนาะจ้ะ หนาวป่ะจ้ะ อากาศเย็นไหมคะทุกคน ใช่ไหม แล้วเจนเข้าไปในในของเฟซส่วนตัวเมื่อวาน โอ้คนที่โดนในเฟซส่วนตัวเยอะมาก เพื่อนๆเยอะมาก สวัสดีค่ะ คุณติ๋วมโนลำสวัสดีค่ะ คุณมาริสวัสดีค่ะ นั่นแหละ ก็รอแต่นี่ไงบ้านไร่เจนกมลเนี่ยขนาดแสนแตกนะพี่เจนยังตั้งค่ายังติดเหลือง โดนติดหลาย